บางครั้งก็น้อยใจ ผมเป็นคนรักเสียงเพลง รักเพลงลูกทุ่ง แต่มีคนมาพูดเหมือน เหมือนดูถูกหรือว่าเหมือนเตือนสติผมก็ไม่รู้ คนอย่างมึงอะร้องเพลงอะร้องให้ดีให้ตายก็ไม่ดังหรอกเพราะมึงไม่รวย และมึงก็เป็นคนที่อายุมากแล้วแฟนคลับก็ไม่มี ไม่มีทางดังหรอก ผมก็เลยมานั่งวิเคราะห์นั่งคิดดูว่าหรือจะจริงอย่างเขาพูด แต่คำนี้แรงไหม ผมไม่โกรธเขานะครับ ผมไม่โกรธเขา เขาอาจจะพูดถูกก็ได้ แต่เราก็ท้อใจน้อยใจเหลือเกิน เพลงที่ผมตั้งใจร้อง ตั้งใจทำ ใครจะฟังหรือไม่ฟังผมไม่รู้แต่ผมอยากทำออกมา แต่จริงๆแล้วถ้าคนมีจรรยาบรรณเป็นผู้ใหญ่ที่ผมนับถือ ก็ไม่น่าพูดคำพวกนี้นะครับ เขาไม่สรรเสริญ เขาไม่สนับสนุนก็ไม่เป็นไรครับ แต่เขาน่าจะให้กำลังใจนิดหน่อย หรือพูดคำว่า เออเองร้องดีแล้วล่ะแต่วาสนาไม่มีหรือ เองต้องพยายามหน่อยอะไรประมาณนี้ก็ได้ แต่ไม่น่ามาพูดว่าคนอย่างมึงไม่ดังหรอกมึงแก่แล้ว แฟนคลับก็ไม่มีและมึงก็ไม่รวยด้วย ถ้ามึงรวยเมื่อไหร่แก่แค่ไหนมึงก็ดัง มันเกี่ยวกันด้วยไหมครับ มันเกี่ยวกันเหรอ มันเกี่ยวกันไหม ท้อใจครับผมท้อใจ ท้อใจมากๆ บางครั้ง ไม่อยากจะทำอะไรเลย คนใจมันรักจะทำไงได้ครับ ผมรักเพลงผมชอบเพลง มันจะมีคำหนึ่งที่มันแทงใจมากเลยถ้ามึงดังดังไปนานแล้ว เสียใจนะครับ อย่างเขาพูดก็ถูกเราไม่รวยจริงๆเงินก็ไม่มี มันต้องใช้เงินด้วยเหรอครับ ผมนึกว่าใช้แรงศรัทธาจากประชาชนที่จะฟัง คนอื่นพูดผมไม่ ผมไม่ว่าเป็นผู้ใหญ่ที่ผม นับถือมาก
หากเข้ามาสุดทาง อ้างว้างหัวใจสับสน หากบ่ได้สองคน ทนบ่ได้หลายใจ ฝืนให้ใจเจ็บช้ำเขาทำมันเหยียบย่ำใจ ฝืนต่อไปบ่ได้ สิตัดใจเหตุกันให้พอ บ่เป็นหยัง ถ้าเขาบ่ได้เลือกเขา ฮักเนาเนา อยากได้ก็ชื่นกันหนอเจ็บกี่ครั้งคือหักหลัง คนบ่ฮู้จักพอ บ่ไปต่อ บ่พอให้เธอเห็นใจ หากเมื่อมันหมดใจ หักไปก็เมิดความหมาย หักคนบ่จริงใจ หักให้ตาย มันก็บ่คือ เก่า บ่เป็นหยัง ถ้าเขาบ่ได้เลือกเฮา ฮักเนาเนา อยากได้ก็ชื่นกันหนอเจ็บอีกครั้งคือหักหลัง คนบ่ฮู้จักพอ บ่ไปต่อ บ่ขอให้เธอเห็นใจ บ่เป็นหยัง ถ้าเขาบ่ได้เลือกเฮา ฮักเนาเนา อยากได้ก็เชิญกันหนอเจ็บอีกครั้ง คือหักหลัง คนบ่ฮู้จักพอ บ่ไปต่อ บ่ขอให้เธอเห็นใจ หากเมื่อมันหมดใจ หักไปก็เมิดความหมาย หักคนบ่จริงใจ หักให้ตาย มันก็บ่คือ เก่า